smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note ยี่สิบ อาจใช้ชิป Exynos เก้าเก้าสอง รุ่นใหม่ ที่ใช้สถาปัตยกรรมเล็กลงระดับ หก นาโนเมตร smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note ยี่สิบ อาจใช้ชิป Exynos เก้าเก้าสอง รุ่นใหม่ ที่ใช้สถาปัตยกรรมเล็กลงระดับ หก นาโนเมตร ล่าสุดมีข้อมูลของว่าที่ smartphone เรือธงรุ่นใหม่จากทาง Samsung เตรียมที่จะเปิดตัวช่วงปลายปีนี้ อย่าง smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note ยี่สิบ นั่นเองครับ โดยคาดว่าจะมีการอัปเกรดครั้งใหญ่ในเรื่องของดีไซน์ที่เราอาจจะได้เห็นกล้องหน้าแบบฝังใต้หน้าจอแสดงผล ซึ่งล่าสุดครับ ดูเหมือนว่านอกจากดีไซน์ใหม่นี้แล้ว เราอาจจะได้เห็นชิปตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Exynos เก้าเก้าสอง อีกด้วยครับ โดยข้อมูลที่เผยมานี้มาจากเว็บไซต์ แซด ดี เน็ต Korea ที่เปิดเผยว่าตอนนี้ทาง Samsung เริ่มกระบวนการพัฒนาชิปเซ็ตรุ่นใหม่อย่าง Exynos เก้าเก้าสอง เรียบร้อยแล้วครับ โดยใช้สถาปัตยกรรมที่เล็กลงที่ระดับ หก นาโนเมตร ส่วนชิปรุ่นเดิมอย่าง Exynos เก้าเก้าศูนย์ ใช้สถาปัตยกรรมระดับ เจ็ด นาโนเมตรครับ ซึ่งข้อดีก็คือจะช่วยให้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่นี้ประหยัดการใช้พลังงาน และมีความเร็วมากขึ้นด้วยครับ โดย Exynos เก้าเก้าสอง มีแผนที่จะนำมาใช้กับ smartphone รุ่น Galaxy Note ยี่สิบ Series ที่เตรียมจะเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับ คาดว่าสาเหตุที่ Samsung เริ่มพัฒนา Exynos เก้าเก้าสอง ก็เป็นผลมาจากการที่คู่แข่งอย่าง Qualcomm ที่มีกระแสข่าวลือว่ามีแผนพัฒนาชิปเซ็ตเรือธงเวอร์ชันอัปเกรดอย่าง Snapdragon แปดหกห้า Plus เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ